ของผมอะ ขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ ก็ ที่ปลูกในกระถางนั้นก็จะเป็นสวัสดีครับทุกคนครับผมเฉินลงเที่ยวในอเมริกาครับผมวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูสวนผมนะครับทุกคน ซึ่งเป็นสวนเล็กๆนะครับอยู่ข้างบ้านนั่นเองนะครับทุกคนตอนนี้ก็ปลูก <laughs> คือปลูกได้แต่พริกครับอย่างอื่นก็ปลูกไม่ค่อยได้เท่าไหร่ครับผมก็ คือแล้วก็หน้าหนาวเขาจะยาวมากๆเลยครับ โอกลาวมากพริกนะครับมี ต้นกระเพราแล้วก็มีต้นหอม ฝรั่งนะครับผักชีฝรั่งครับผมหอมเทศนะครับผม คอยใส่ต้มยำนะครับมันเป็นร่องกดอากาศ คือเป็นตรงกลางนะครับ พอหน้าหนาวก็ยังมีหน้าหนาวคือคนอื่นเขาพ้นหน้าหนาวแล้วของผมเนี่ย ก็จะไว้ทานกับส้มตำนะครับทุกคน นี่ก็คือผู้ช่วยนะครับผู้ช่วยผมก็คือโทบี้นั่นเองครับผมทุกคน ผู้ช่วยผมก็คือโทก็ยังมีหน้าหนาวยังพาดผ่านมาเลยนะครับก็เลยปลูกอะไรไม่ค่อยได้นะครับ เมษานะครับปลูกได้ตอนเดือนเมษานะครับก็สายไปแล้วนะครับผม ก็ปลูกข้างใน ก็ ที่ปลูกในกระถางนั้นก็จะเป็นย้ายมาปลูกในกระถางแล้วก็หินใส่นะครับผม ก็พออยู่ได้บ้างนะครับผมก็ หวังว่าปีนี้คงจะโอเคนะครับผม ก็สวัสดีครับทุกคนครับผมเฉินลงเที่ยวในอเมริกาครับผมวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูสวนผมนะครับทุกคน ซึ่งเป็นสวนเล็กๆนะครับอยู่ข้างบ้านนั่นเองนะครับทุกคนตอนนี้ก็ปลูกได้อยู่นะครับผม แต่ปีนี้รู้สึกว่าเขาจะหนาวนาวนานไปนิดนึงนะครับผมก็เลย ปลูกอะไรไม่ค่อยจะได้เลยครับไม่มีพืชผักสวนครัวยังไม่ขึ้นเลยครับผมก็ยังมีหน้าหนาวยังพาดผ่านมาเลยนะครับก็เลยปลูกอะไรไม่ค่อยได้นะครับ เมษานะครับปลูกได้ตอนเดือนเมษานะครับก็สายไปแล้วนะครับผม ก็ปลูกข้างใน ลองทดลองปลูกนะครับผมว่าเราจะปลูกอย่างนี้ได้ไหมอะไรเงี้ย พอปีหน้านะครับผมก็จะปรับ วิธีใหม่เลยนะครับผมว่าจะทำยังไงอะไรเงี้ยผักชีฝรั่งแล้วครับ แล้วก็มีต้นหอมมีตะไคร้นิดนึงครับตะไคร้ปลูก พื้นดินไม่ได้นะครับกระรอกทานหมดเลยครับ ก็เลยแล้วก็มีต้นตองคาวนะครับตองคาว ภูคาวอะไรนั่นนะครับผมตองคาวปลานะครับผม ก็หอมมากๆนะครับกลิ่นนี่ก็คือกลิ่นหอมนะครับผมก็ยังมีหน้าหนาวยังพาดผ่านมาเลยนะครับก็เลยปลูกอะไรไม่ค่อยได้นะครับ เมษานะครับปลูกได้ตอนเดือนเมษานะครับก็สายไปแล้วนะครับผม ก็ปลูกข้างใน <laughs> คือปลูกได้แต่พริกครับอย่างอื่นก็ปลูกไม่ค่อยได้เท่าไหร่ครับผมก็ คือแล้วก็หน้าหนาวเขาจะยาวมากๆเลยครับ โอกลาวมาก ปลูกได้ก็ปลูกอะไรที่มีอายุ สั้นๆนะครับผมเครื่องพืชที่มีอายุสั้นนะครับผม อย่างพวกพริกพวก พริกนะครับมี ต้นกระเพราแล้วก็มีต้นหอม ฝรั่งนะครับผักชีฝรั่งครับผมหอมเทศนะครับผม คอยใส่ต้มยำนะครับผมของผมอะ ขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับผักชีฝรั่งแล้วครับ แล้วก็มีต้นหอมมีตะไคร้นิดนึงครับตะไคร้ปลูก พื้นดินไม่ได้นะครับกระรอกทานหมดเลยครับ ก็เลยจะ กะเพราพวกต้นหอมต้นอะไรอย่างเงี้ยครับ อย่างอื่นปลูกไม่ค่อยได้ต้น ถั่วก็ได้นะครับถั่วถั่วปลูกได้ก็จะไว้ทานกับส้มตำนะครับทุกคน นี่ก็คือผู้ช่วยนะครับผู้ช่วยผมก็คือโทบี้นั่นเองครับผมทุกคน ผู้ช่วยผมก็คือโท ลองทดลองปลูกนะครับผมว่าเราจะปลูกอย่างนี้ได้ไหมอะไรเงี้ย พอปีหน้านะครับผมก็จะปรับ วิธีใหม่เลยนะครับผมว่าจะทำยังไงอะไรเงี้ย กะเพราพวกต้นหอมต้นอะไรอย่างเงี้ยครับ อย่างอื่นปลูกไม่ค่อยได้ต้น ถั่วก็ได้นะครับถั่วถั่วปลูกได้ของผมอะ ขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับนี่นะครับผม แล้วข้างล่างก็จะเป็นต้นขยงด้วยครับมันจะมีมันเกิดด้วยนะครับทุกคนผมไปซื้อมาแล้วก็เอามาปักปักปักเกิดขึ้นเฉยเลยนะครับผมทุกคน สวัสดีครับทุกคนครับผมเฉินลงเที่ยวในอเมริกาครับผมวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูสวนผมนะครับทุกคน ซึ่งเป็นสวนเล็กๆนะครับอยู่ข้างบ้านนั่นเองนะครับทุกคนตอนนี้ก็ปลูก <laughs> คือปลูกได้แต่พริกครับอย่างอื่นก็ปลูกไม่ค่อยได้เท่าไหร่ครับผมก็ คือแล้วก็หน้าหนาวเขาจะยาวมากๆเลยครับ อกลาวมากแล้วก็มีต้นตองคาวนะครับตองคาว ภูคาวอะไรนั่นนะครับผมตองคาวปลานะครับผม ก็หอมมากๆนะครับกลิ่นนี่ก็คือกลิ่นหอมนะครับผม ปลูกได้ก็ปลูกอะไรที่มีอายุ สั้นๆนะครับผมเครื่องพืชที่มีอายุสั้นนะครับผม อย่างพวกพริกพวก ผักชีฝรั่งแล้วครับ แล้วก็มีต้นหอมมีตะไคร้นิดนึงครับตะไคร้ปลูก พื้นดินไม่ได้นะครับกระรอกทานหมดเลยครับ ก็เลยจะของผมอะ ขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ กะเพราพวกต้นหอมต้นอะไรอย่างเงี้ยครับ อย่างอื่นปลูกไม่ค่อยได้ต้น ถั่วก็ได้นะครับถั่วถั่วปลูกได้ ปลูกได้ก็ปลูกอะไรที่มีอายุ สั้นๆนะครับผมเครื่องพืชที่มีอายุสั้นนะครับผม อย่างพวกพริกพวก ลองทดลองปลูกนะครับผมว่าเราจะปลูกอย่างนี้ได้ไหมอะไรเงี้ย พอปีหน้านะครับผมก็จะปรับ วิธีใหม่เลยนะครับผมว่าจะทำยังไงอะไรเงี้ยก็จะไว้ทานกับส้มตำนะครับทุกคน นี่ก็คือผู้ช่วยนะครับผู้ช่วยผมก็คือโทบี้นั่นเองครับผมทุกคน ผู้ช่วยผมก็คือโททุกคน ผักสวนครัวนะครับเพราะเราถ้าไปซื้อเขานี่มันเขาไม่มีมีนะครับ ผักเครื่องเทศแบบหอมเครื่องเคียงแบบไทยๆไม่มีผักชีฝรั่งแล้วครับ แล้วก็มีต้นหอมมีตะไคร้นิดนึงครับตะไคร้ปลูก พื้นดินไม่ได้นะครับกระรอกทานหมดเลยครับ ก็เลยจะ <laughs> คือปลูกได้แต่พริกครับอย่างอื่นก็ปลูกไม่ค่อยได้เท่าไหร่ครับผมก็ คือแล้วก็หน้าหนาวเขาจะยาวมากๆเลยครับ โอกลาวมากบ้านก็ไม่เกิดนะครับ ทุกคน ปลูกในบ้านก็ไม่ค่อยเกิดเท่าไหร่ครับผมก็ก็ยังมีหน้าหนาวยังพาดผ่านมาเลยนะครับ ก็เลยปลูกอะไรไม่ค่อยได้นะครับ เมษานะครับ ปลูกได้เมื่อตอนเดือนเมษานะครับ ก็สายไปแล้วนะครับผม ก็ปลูกข้างใน พอปลูกได้ครับทุกคน คือตอนนี้ก็ลอง ลองดูก่อนนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ผมก็ ทุกคน ผักสวนครัวนะครับ เพราะเราถ้าไปซื้อเขานี่มันก็ไม่มีมีนะครับ ผักเครื่องเทศแบบหอมเครื่องเคียงแบบไทยๆไม่มี ก็ ที่ปลูกในกระถางนั้นก็จะเป็นพริกนะครับ มี ต้นกระเพราแล้วก็มีต้นหอม ฝรั่งนะครับผักชีฝรั่งครับ ผมหอมเทศนะครับ ผม ไว้ใส่ต้มยำนะครับผม พอปลูกได้ครับทุกคน คือตอนนี้ก็ลอง ลองดูก่อนนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ผมก็ได้อยู่นะครับ ผม แต่ปีนี้รู้สึกว่าเขาจะหนาวนาวนานไปนิดนึงนะครับ ผมก็เลย ปลูกอะไรไม่ค่อยจะได้เลยครับ ไม่มีพืชผักสวนครัวยังไม่ขึ้นเลยครับ ผม ก็ ที่ปลูกในกระถางนั้นก็จะเป็นได้อยู่นะครับ ผม แต่ปีนี้รู้สึกว่าเขาจะหนาวนาวนานไปนิดนึงนะครับ ผมก็เลย ปลูกอะไรไม่ค่อยจะได้เลยครับ ไม่มีพืชผักสวนครัวยังไม่ขึ้นเลยครับ ผมก็ ก็จะรดน้ำผักต่อนะครับ นี่คือพริกก็ฝั่งนี้อีกข้างนึงนะครับ ทุกคน มีอีกข้างหนึ่งตรงนี้นะครับ ก็คือพริกล้วนๆเลยครับผม <laughs> คือปลูกได้แต่พริกครับ อย่างอื่นก็ปลูกไม่ค่อยได้เท่าไหร่ครับ ผมก็ คือแล้วก็หน้าหนาวเขาจะยาวมากๆเลยครับ โอกลาวมากผม <laughs> คือปลูกได้แต่พริกครับ อย่างอื่นก็ปลูกไม่ค่อยได้เท่าไหร่ครับ ผมก็ คือแล้วก็หน้าหนาวเขาจะยาวมากๆเลยครับ โอกลาวมากก็ยังมีหน้าหนาวยังพาดผ่านมาเลยนะครับ ก็เลยปลูกอะไรไม่ค่อยได้นะครับ เมษานะครับ ปลูกได้เมื่อตอนเดือนเมษานะครับ ก็สายไปแล้วนะครับ ผม ก็ปลูกข้างใน <laughs> คือปลูกได้แต่พริกครับ อย่างอื่นก็ปลูกไม่ค่อยได้เท่าไหร่ครับ ผมก็ คือแล้วก็หน้าหนาวเขาจะยาวมากๆเลยครับ โอกลาวมากของผมอะ ขอบคุณทุกท่านมากครับ สวัสดีครับ ปลูกได้ก็ปลูกอะไรที่มีอายุ สั้นๆนะครับ ผมเครื่องพืชที่มีอายุสั้นนะครับ ผม อย่างพวกพริกพวกได้อยู่นะครับ ผม แต่ปีนี้รู้สึกว่าเขาจะหนาวนาวนานไปนิดนึงนะครับ ผมก็เลย ปลูกอะไรไม่ค่อยจะได้เลยครับ ไม่มีพืชผักสวนครัวยังไม่ขึ้นเลยครับ ผมมันเป็นร่องกดอากาศ คือเป็นตรงกลางนะครับ พอหน้าหนาวก็ยังมีหน้าหนาว คือคนอื่นเขาพ้นหน้าหนาวแล้วของผมเนี่ย ปลูกได้ก็ปลูกอะไรที่มีอายุ สั้นๆนะครับผมเครื่องพืชที่มีอายุสั้นนะครับผม อย่างพวกพริกพวก ของผมอะ ขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับมันเป็นร่องกดอากาศ คือเป็นตรงกลางนะครับ พอหน้าหนาวก็ยังมีหน้าหนาวคือคนอื่นเขาพ้นหน้าหนาวแล้วของผมเนี่ย พอปลูกได้ครับทุกคน คือตอนนี้ก็ลอง ลองดูก่อนนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผมก็ พี่นะครับ ก็จะตั้งกล้องตรงนี้นิดนึงนะครับผม ในบ้านก็ไม่เกิดนะครับทุกคน ปลูกในบ้านก็ไม่ค่อยเกิดเท่าไหร่ครับผมก็ก็ ก็จะรดน้ำผักต่อนะครับนี่คือพริกก็ฝั่งนี้อีกข้างนึงนะครับทุกคน มีอีกข้างหนึ่งตรงนี้นะครับก็คือพริกล้วนๆเลยครับ ปลูกได้ก็ปลูกอะไรที่มีอายุ สั้นๆนะครับ